ไทยใหญ่นะฮะ เอาแล้วกลุ่มไทยใหญ่นะ ปะทำเรียกโอ้โหยืนเคารพในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะถวายความเคารพในหลวงรัชกาลที่สิบยืนปฏิญาณตนกันโอ้โห สุดยอดสุดยอด <coughs> แล้วก็เตรียมออกศึก ถวายชีวิตให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับเออเป็นหน่วยรบปีศาจ <coughs> โอ้อายท่านผู้ชม แพ้แพ้อากาศช่วงนี้อากาศหนาวแพ้ นี่แหละฮะนะถือว่าสุดยอดมากๆเห็นไหมประเทศไทยไม่ต้องออกรบ นะแอดมินบอกแล้วประเทศไทยไม่ต้องออกรบให้เสียเวลา ออกรบทำไม นี่พี่ไทยใหญ่นี่ ออกรบแทนเราแล้ว นะ พร้อมสู้ตายนะพร้อมถวายชีวิตเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเห็นไหม เอ้ยรัชกาลที่สิบ เห็นไหมเขารักประเทศไทยเขารักในหลวงเขารัก เออ จะตายเนี่ยเขารักคนไทยจะตายเห็นไหม เออสุดยอดไหมเนี่ย พร้อมสู้ศึกออกรบแทนคนไทยเนี่ย คนไทยก็ไม่ต้องไปด่าทหารมากเออทหารมีไว้ทำไม ทหารเก่งแต่สนามซ้อมเอารถถังไปให้งานวันเด็กเถอะอะไรเงี้ยไม่ต้องไปด่าทหารมาก เขามีวิธีการรับลวงพรางของเขาอยู่ นะไอ้พวกที่ด่าทหารเนี่ยไม่ต้องไปด่ามากหรอกปล่อยเขาเถอะ นะครับ ฝ่ายเจรจาก็เจรจาไทยก็ไม่ต้องเสีย อะไรเลย ไทยไม่ต้องเสียกองกำลังไม่ต้องเสีย เสี่ยงภัยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นไม่ต้องปิดชายแดนด้วย ใช่ไหม ไม่ต้องปิดชายแดนให้มัน สูญเสียเศรษฐกิจไม่ต้องอะไรเลยนะ เศรษฐกิจไทยก็ดำเนินต่อไปชายแดนก็ดำเนินต่อไปทางทะเลก็หากินกันต่อไป เออ นะครับชายแดนก็ค้าขายกันต่อไป ไม่ต้องไปปิดชายแดนให้วุ่นวอกวุ่นวาย ใช่ไหมถ้ามีสงครามถ้ามีสงครามปุ๊บนี่เขาต้องต้องประกาศปิดชายแดนเนี่ยนี่ไม่ต้องปิด นะปล่อยให้พี่ไทยใหญ่นี่เขาจัดการ นะครับเออนะ เขาพร้อมสู้เต็มที่นะครับนี่เห็นไหมกองกำลังเขาเห็นไหม นะฉะนั้นแล้วเหมาะเหมาะเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกันแล้ว นะครับกองกำลังชนเผ่ากับกองกำลังชนเผ่านี่ก็สู้สู้กันเนี่ยก็เหมาะกันแล้วนะอย่าให้พญาราชสีห์เนี่ยออกโรง ไทยนี่เป็นพญาราชสีห์เป็นเหมือน นะเออ นะครับ จะไปสู้ศึกกับเขาทำไมใช่ไหม ปล่อยให้เป็นสงครามของเขาไปเราไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเกี่ยว นะอันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้า เจ้ายอดศึกด้วยนะครับเออ นะจัดการแทนหน่อยก็แล้วกัน เออนะส่วนเจรจาก็เจรจากันไป นะ เออนะครับไทยไม่ต้องรบเลยไทยอยู่เฉยๆนะ เออไทยฝึกซ้อมรบกันไป เออนะครับ เราก็ให้การสนับสนุนนะในทางลับกันไปจะสนับสนุนอะไรก็ว่ากันไป ใช่ไหมเออสนับสนุนด้วยมิตรภาพไมตรีจิตอะไรก็ว่ากันไปนะ เออนะครับ เนี่ยเนี่ยฮะรบโดยที่ไม่ต้องรบเนี่ยนะทหารเขามีรับลวงพรางเขาเขามีอะไรนะหน่วยทหารปีศาจอะไรเนี่ยโอ้เยอะแยะนะครับ เออกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอะไรก็เยอะแยะหมดนะทิ้งดงทิ้งโดนอะไรโอ้ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ